แท้จริงในโลกใบนี้อาการทั้งหมดมีแค่5อาการเท่านั้น ร้อนเกินเย็นเกินร้อนหลอกเย็นหลอกเท่านั้นแหละและอีกอันหนึ่งนะครับก็คือร้อนและเย็นเกิดขึ้นพร้อมกัน ถ้าเมื่อไหร่ร้อนเกินและเย็นเกินเกิดขึ้นพร้อมกันจะมีนะครับอาการร้อนอาการเย็นเกิดขึ้นพร้อมกันเลย ถ้าเกิดขึ้นพร้อมกันปุ๊บทำไงครับ เมื่ออาการร้อนเกินเย็นเกินเกิดขึ้นพร้อมกันปุ๊บอย่าใช้ยาเย็นอย่างเดียวนะครับหนาวสะท้านเลยนะครับอย่าใช้ยาร้อนอย่างเดียวไข้ไม่ลงร้อนไม่ลงนะ เดี๋ยวพูดถึงอาการร้อนกับเย็นเกิดขึ้นพร้อมกันก่อนว่ามีอะไรบ้างเช่นไข้สูงแต่หนาวสั่น โอ้ไข้สูงนี่คือร้อนหนาวสั่นนี่คือเย็นนะครับปวดศีรษะร่วมกับท้องอืดปวดศีรษะนี่คือร้อนท้องอืดนี่คือเย็น ตัวร้อนร่วมกับมือเย็นเท้าเย็นนี่ครับตัวร้อนก็คือร้อนมือเย็นเท้าเย็นก็คือเย็นนะถ้าเกิดสภาพอย่างนี้มันเกิดขึ้นซ้อนพร้อมกันเนี่ยเวลาแก้ทำไงครับให้ใช้เย็นผ่านไฟ หรือเย็นกดน้ำร้อนใส่หรือเย็นผสมสมุนไพรฤทธิ์ร้อน เย็นผ่านไฟเป็นไงครับก็คือน้ำคลอโรฟิลนี่อย่ากินสดๆให้เอาไปต้มก่อนเอาไปต้มก่อนให้มันอุ่นให้มันร้อนก่อนแล้วค่อยเอามากิน หรือถ้าไม่อยากต้มก็กดน้ำร้อนใส่ น้ำคลอโรฟิลกดน้ำร้อนใส่เลยนะครับนั่นแหละกดน้ำร้อนใส่นะครับ แล้วก็เอามากินหรือถ้ากดน้ำร้อนใส่แล้วมันยังมีอาการหนาวสั่นอยู่มากยังมีอาการเย็นแทรกอยู่มากให้ผสมสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเข้าไปเช่นต้มขมิ้นขิงข่าตะไคร้ใส่เข้าไปด้วยในน้ำคลอโรฟิล นะครับในปริมาณที่เรารู้สึกสบายใช้หลักของพระพุทธเจ้าคือเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนนะครับโรคมันก็จะหายนะครับนั่นแหละนะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็ผสมสัดส่วนที่แรกเราก็ใช้ผ่านไฟกดน้ำร้อนใส่ก่อนถ้ายังมีอาการเย็นแทรกอยู่อีกใส่สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเข้าไปแล้วร่างกายคนเนี่ยมันวิเศษนะครับร่างกายคนมันวิเศษมากเลยตรงที่ว่า ถ้ามีภาวะไม่สมดุลอะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่ตัวแก้มันเข้าไปมันจะรับไปเองเลยนะครับมันจะรับไปแก้เองเลยเช่นมีไข้สูงแต่หนาวสั่นนะเราใช้น้ำคลอโรฟิลกดน้ำร้อนใส่ปุ๊บนี่นะครับน้ำร้อนมันจะไปแก้อาการหนาวสั่นเองเลยจะรับไปปุ๊บไปแก้นะส่วนน้ำคลอโรฟิลจะไปแก้อาการไข้สูง มันจะแก้ของมันเองเลยแปลกมากเลยใส่ยาสองตัวพร้อมกันได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือแม้แต่อาหารนะครับอาหารก็ต้องใช้ผักฤทธิ์เย็นผ่านไฟหรือผักฤทธิ์เย็นผสมฤทธิ์ร้อนบ้างเท่าที่รู้สึกสบายโดยดูที่ความรู้สึกสบายเป็นหลักนะครับอย่างนี้แหละนะครับมันก็จะแก้ได้นะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วยารักษาโรคนั้นมีแค่3ตัว ยารักษาโรคนั้นมีแค่3ตัวเท่านั้นอาการเจ็บป่วยในโลกใบนี้มีแค่5อาการเท่านั้นนะครับร้อนเกินเย็นเกิน นะ ร้อนหลอกเย็นหลอกแล้วก็ร้อนกับเย็นพร้อมกันมีเพียง5อาการเท่านั้นแล้วยารักษาโรคมีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับในโลกใบนี้มียารักษาโรคแค่3ตัว1ยาร้อนใช้แก้อะไรครับยาร้อนแก้อาการอะไร แก้อาการเย็นจริงกับอาการ ร้อนหลอก ใช่ไหม ยาร้อนแก้อาการเย็นจริงกับอาการร้อนหลอก อ้าวยาเย็นทีนี้ยาเย็นอันที่สองเป็นยาเย็นแก้อาการอะไร ยาเย็นแก้อาการร้อนจริงกับอาการ เย็นหลอก เย็นหลอกก็คือร้อนจริงนั่นแหละเข้าใจไหมงงไหมเนี่ย ไม่งงนะไม่งงนะฮะมีคนงงด้วยเหรอ ยาเย็นก็แก้อาการร้อนจริงใช่ไหม ยาเย็นก็ไปแก้อาการร้อนจริง ร้อนจริงก็คือเย็นหลอกเย็นหลอกก็คือร้อนจริงนั่นแหละ เย็นหลอกก็คือร้อนจริง เย็นหลอกก็คือไม่ใช่เย็นจริงใช่ไหมก็คือมันก็คือร้อนนั่นแหละใช้ยาเดียวกันรักษาก็คือใช้ยา อะไร ชักงงๆกันนะ ยาเย็นก็ใช้แก้ร้อนจริงแก้เย็นหลอกนะ แก้เย็นหลอกนะครับเป็นอย่างนั้นนะก็ตกลงมียาร้อนกับยาเย็นและอีกอันหนึ่งก็คือยาร้อนกับยาเย็นผสมกันใช่ไหม อย่างน้ำร้อนเนี่ยก็คือยาร้อน นะน้ำคลอโรฟิลก็คือยาเย็น นะหรือน้ำต้มขมิ้นขิงข่าตะไคร้กะเพราโหระพาอะไรพวกนั้นก็คือยาร้อนแล้วก็พอมาผสมกับน้ำคลอโรฟิลก็คือยาเย็นไอ้ร้อนกับเย็นผสมกันใช่ไหมก็นั่นแหละ ตกลงเราจะดูเท่านั้นเองว่าจะเอาอะไรมาผสมกันตอนนั้นจะเอาน้ำอุ่นน้ำร้อนมาผสมหรือจะเอาน้ำสมุนไพรร้อนมาผสมเท่านั้นแหละนะครับ ใช้แก้อาการอะไรครับ ยาร้อนและยาเย็นเนี่ยใช้แก้อะไรยาร้อนผสมยาเย็นใช้แก้อาการอะไร ใช้แก้อาการร้อนและเย็นเกิดขึ้นพร้อมกันใช่ไหมฮะ นั่นแหละแค่นี้ก็รักษาโรคกันทุกโรคแล้วยากอะไรรักษาโรคจริงๆนะใครเรียนรู้พวกนี้ดีๆจะรักษาโรคกันทุกโรคแล้วเอาพวกนี้ให้แม่นๆนะครับก็รักษาโรคกันทุกโรคนะครับ โอเคนะแล้วจริงๆตัวที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาโรคเนี่ยผมบอกความลับไปเลยนะก็คือสมุนไพรที่มันอยู่ใกล้บ้านนั่นแหละ สมุนไพรที่อยู่ใกล้บ้านนั่นแหละขมิ้นขิงข่าตะไคร้กะเพราโหระพาพวกนี้เหลือเฟือแล้วที่จะแก้อาการเย็นเกินนะส่วนหญ้านางใบเตยบัวบกปักกิ่งออกแซบหญ้าม้าว่านกาบห้อยว่านหางจระเข้นะเสลดพังพรอะไรอีกนะ น้ำนมราชสีห์นะหญ้าปากนะอะไรสารพัดนะพวกนี้เหลือเฟือแล้วที่จะแก้อาการร้อนเกิน เหลือเฟือแล้ว ไม่ต้องไปท่องครับผมสมัยผมเรียนแพทย์แผนไทยนะโอ้ยหัวผุหัวพังนะไปท่องอะไรไม่รู้ จะเป็นจะตายนะไปท่องไอ้แก่นอะไรบ้างก็ไม่รู้อยู่ในภูเขาเหล่ากาไม่เคยเห็นสักทีนะอาจารย์เอามาให้ดูก็มีแต่แก่นมันต้นมันเป็นยังไงยังไม่รู้เลยท่องจะเป็นจะตายนะโอ้ยเรียนแพทย์แผนไทยเมื่อยจะเป็นจะตายสุดท้ายไม่ได้เอามาใช้หรอกเพราะมันหาต้นมันไม่ได้แต่ยังไม่รู้เลยมันเป็นยังไงแก่นจันทร์ยังไงไม่รู้เลยแก่นมันเห็นอยู่แต่ต้นมันเป็นยังไงยังไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่จริงๆในสมัยก่อนถ้าใช้พวกนี้ได้เพราะอะไรครับสมัยก่อนป่าไม้เยอะ ป่าไม้แม่น้ำลำธารอะไรป่าไม้เยอะมันอยู่ใกล้ๆบ้านเขานั่นแหละพวกนี้สมัยก่อนนะ เดินออกไปแป๊บเดียวก็เจอแล้วอยู่ใกล้ๆบ้าน ยุคนี้เป็นไงถูกถางทิ้งหมดแล้วก็จะไปหาที่ไหนไปเอาที่ภูเขาเหล่ากาผมตำรวจจับพอดีอยู่ใช่ไหม สุดท้ายมันต้องมาพึ่งหลักของพระพุทธเจ้า พอมาพึ่งหลักพระพุทธเจ้าเป็นไงครับเก็บของข้างบ้านนั่นแหละมารักษาผมพิสูจน์มาแล้วนะหายโรคไปถึง 90% นี่พอแล้ว ไม่ต้องเอา 100% หรอกโรคนี้ท่องอยู่เป็นนิดไม่ต้องเอา 100% หรอกนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เล่าสู่ฟังแล้วนี่ที่น้องเขาถามนะครับนักศึกษาเขาถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าอาหารอะไรร้อนอาหารอะไรเย็นสมุนไพรอะไรร้อนสมุนไพรอะไรเย็นจะไม่ยากอะไรแล้วก็ลองกินดู ถ้ากินแล้วมันปากคอแห้งกระหายน้ำปวดบวมแห้งร้อนตึงแข็งมึนชาแผลผู้พองผื่นคันปัสสาวะเข้มปริมาณน้อยอุจจาระแข็งกำลังตกชีพจรแรงแปลว่า สมุนไพรตัวนั้นอาหารตัวนั้นมีฤทธิ์ร้อน นะหรือเอาง่ายๆก็ได้กินแล้วมันปากคอแห้งกระหายน้ำปัสสาวะเข้มปริมาณน้อย คือปัสสาวะเข้มขึ้นอ่ะแปลว่าตอนนั้นมีฤทธิ์ร้อนนะครับถ้ากินแล้วนะปากคอชุ่มไม่กระหายน้ำรสของน้ำจืดผิดปกติปัสสาวะใสปริมาณมากขึ้นแปลว่าตอนนั้นมีฤทธิ์เย็น นี่แหละทดสอบร้อนเย็นไม่ได้ยากหรอกก็ทดสอบกับความจริงเอาเราก็จดบันทึกไว้เอานะครับนั่นแหละ คือวิธีดูว่าอะไรร้อนอะไรเย็นนะครับ หรือถ้าจะไปดูว่าอาหารร้อนเย็นผมก็จะเขียนไว้นะเอาจะดูคร่าวๆก็ได้นะเอาให้ดูสั้นๆคร่าวๆนะ เรามีโอกาสก็ไปเข้าค่ายนะจะดูว่าอาหารอะไรร้อนอะไรเย็นเนี่ยนะก็เป็นอย่างเงี้ยครับ อาหารที่ร้อนที่เย็นเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับแต่มันยังมีการปรุงโอ้ยมันมีเหลี่ยมมุมเยอะนะมันไม่ใช่แค่รู้ร้อนเย็นเฉยๆจะรักษาโรคได้นะมันต้องรู้จักใช้ไฟมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนานแค่ไหนต่างๆมีเหลี่ยมมุมเยอะนะเดี๋ยวค่อยไปเรียนมีโอกาสค่อยไป